ปีนี้
สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีสวัสดี
ครับสวัสดีครับปู
วันนี้มาวังปลาช่อนมาสวนอาจารย์เอกดูที่ตัดหญ้าลืมเลยโอ้โห
พูดเอง
อาจารย์นี่สุดยอด
เออวันนี้อ่าปู่เชษฐาฐานะจาโร มาเที่ยวสวน นะครับ เกษตรจิตบริสุทธิ์มาทางนี้ปูมาทางนี้
ครับ
ดูมาดูอะโวคาโด <laughs> ปลูกดูนะครับ กล้วย เล็บมือนางติดกับทุเรียน
โอ้
อันนี้อะโวคาโดเริ่ม
อะโวคาโดก็ติดกับทุเรียน
เริ่มออกดอกแล้วปู
โอ้โหดอกเพียบเลยอาจารย์
ฮะ
ดอกเพียบเลย
ไม่รู้จะติดหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โหติดที่ไม่ติดได้ไงแร่ธาตุวิตามิน
นี่เริ่มเป็นดอกแล้วอือฮึ
แร่ธาตุวิตามินจุลินทรีย์ดีลาดีเพียบ
บรรยากาศดีท่ามตัง
บรรยากาศดีโอ้โหภูเขาล้อมรอบ อ้อมกอดขุนเขาโอ้โหสุดยอดดีอาจารย์
<laughs> โอ้โห อันนี้เขาเรียกเข่าเต้านมปู
เขาเต้านมใช่ไหม
นี่นี่ตรงนี้
อ๋อ
ตรงนี้
อันนี้นะ
หนึ่งเต้าใช่ไหม
หนึ่งเต้าแล้วตรงไหนอีกเต้าหนึ่ง
ตรงนี้ร่องนมร่องนมปู
น้องร้องนม
แล้วก็อันนี้อีกเต้าหนึ่ง
อ๋อนี่อีกเต้าหนึ่งนะอ๋อ
อ่าเนี่ย อยู่แล้วไม่อด พอหิวก็ดูดนม
ใช่ถูกต้องตะกี้ก็เพิ่งกินนมกล่องไป
<laughs> ตอนนี้ก็เข้าหกปีแล้วครับ ปีนี้ทำดอกแล้ว
ใหญ่จานใหญ่
นะ ปีนี้ก็จะทำดอกแล้ว ก็อันนี้รุ่นแรก ทุเรียนผมมีหลายรุ่นปู
ครับ
นะฮะ อันนี้เพิ่งมาปลูกเมื่อสักปีเศษสองปีละต้นนี้
โอ้โหเนี่ยเห็นไหมมันโตเจริญเติบโตดีจังเลยอืม
นะฮะ อันนี้สามปี
อืม
อันนี้หกปี
หกปี
อ่าหกปีมีหนึ่งสองสาม สี่ต้น
สี่ต้น
อ่าฮะ นี่ปูมาดูต้นนี้ อ่า นะครับ
โอ้โห
นี่สวรส
เสาวรสอาจารย์โอ้โห
โอ้โห ห้อย
เสาวรสเสาวรสอาจารย์
ห้อย
สุดยอดสุดยอดเยี่ยม
ห้อยลุงตุงนังไปหมด <laughs> นี่
โอ้โห เพียบเลยเสาวรส ให้มันรู้ไปว่าทุเรียน นะ
ดูที่ปูดู
ทุเรียนเสาวรสโอ้โห
ตรงนี้กี่ลูกแล้วปูนับแล้วหนึ่ง
สองสี่หกแปดสิบสิบเอ็ดลูก
เออใช่
สิบสองลูก
โอ้โห
โอ้โห ทุเรียนเสาวรสโอ้โห
เออทุเรียนเสาวรสนี่
ใช่ไม่มีที่
นี่นะครับ
อีกโอ้โห
ออกออกยันปลายยอดเลยปูดูดิดอกออกไปเรื่อยเห็นไหมนี่
นี่เออเออ ทุเรียนเสาวรสนี่แน่นอนเออ
ดอก นี่ดอกลูกลูกเลื้อยไปนู่นเลย
เออ
อืม
แน่นอนไหมอาจารย์ทุเรียนเสาวรสแล้วเสาวรสอาจารย์มาปลูกไว้เยอะแยะเลยข้างรั้วเนี่ยอาจารย์
อ่ะฮะ อ๋อปลูกเอาไว้กินด้วย ไว้แจกด้วย
โอ้โห
นะครับมี
นะผู้ให้ย่อมเป็นที่รักเห็นว่าไปแจกโรงเรียนนี่แยะหมด
มี โอ้
ใครซื้อก็ไม่ขายแจกอย่างเดียว
มี นี่ดูโอ้โห
โอ้โหดกจริงๆนะอาจารย์
นี่ถ้าปลูกทุกต้นคงจะรวยนะปู
ไม่ใช่แล้วให้มันพันต้นทุเรียนนี่ทุเรียนมันไม่บ่นนะโอ้ยเอาอะไรมาหนักแย่เลย
มา โอ้ยดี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 
ทุเรียนบอกโอ้โหอบอุ่น
ทุเรียนผมนี่มีหลายพันแต่ปลูกไม่พร้อมกันอันนี้กบชายน้ำ
อืม นี่กบชายน้ำนะอาจารย์
อ่าต้นนี้กบชายน้ำปู
อ๋อกบชายน้ำใบมันเล็กๆนะอาจารย์นะ
ครับ
กบชายน้ำ
นี่กบชายน้ำ
อืมแล้วมีอะไรอีกอาจารย์กบชายน้ำแล้ว
อ่า อ่าเราก็มีหนามดำ
ไหนอันไหนหนามดำ
อ่าเนี่ยหนามดำเกือบทั้งหมด
นี่ นี่หนามดำว่าอุ้ยนี่ทำไมปลูกเป็นกลุ่มเลยอะ เอออาจารย์
<laughs> ฮะ
เออสามพี่น้องเลยไง
คือ ไม่ใช่คือคือต้นเนี่ยคนมันไม่มียอดคนบรรทุกมาขาย
อ๋อ
เราก็เออเออซื้อไว้กระแซมไปเรื่อยนึกก็จะไม่รอด้
เหรอโอ ยนี่มันสามต้นติดกันเลย
นะฮะกับรอดนะครับอันนี้
อ่ะ
ทำไมแสงมันไม่มี อันนี้อันนี้ห้าปีเนี่ยหนามดำ
แล้วนี่อะไรอาจารย์ต้นนี้อะไร หนามดำ
ครับ
อืมหนามดำนี่จริงๆแล้วถิ่นกำเนิดอยู่จังหวัดอะไรอาจารย์
อันนี้ ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกันอ๋อ
อ่าฮะ อันนี้ไม่มีหมอนแปลงนี้
แปลงนี้ไม่มีหมอนนะ
นะครับ ก็จะมีหนามดำมูซันคิง ชะนีไข่
ชะนีไข่
ก้านยาว
อาจารย์ทำไมปลูกชะนีไข่อะเออชะนีไข่มันหากินยากแล้วอาจารย์
พวงมณี เออใช่
ฮะ
อันนี้
เพราะว่า
อะโวคาโด
นี่อะโวคาโดนะโอ้โหทุเรียนล้อมรอบเลยอะโวคาโด
นู่นสองต้นนู่น <laughs> ดูโอ้โหทำไม
โอ้โหแล้วมันกี่ปีเนี่ยอาจารย์
ของปูมืดๆฮะ
มันกี่ปีเนี่ย
เนี่ยเหรอ
เออ
แสงมันไม่ค่อยมีนะปูนี่นะ
ก็มันมืดเลยอาจารย์
ฮะ
มันมันมันมืดนี่อาจารย์
เหรอ
เออมันมืดอย่างนี้เพราะมันมืดอาจารย์ มันมืดอย่างนี้ใช่อาจารย์มันมืดมันมืด
อ๋อฝนมันจะตกไงโอ้ไปปูทางนี้
มืดมันมืดอาจารย์
นี่
อืม
ต้นนี้ก็หนามดำ
แล้วต้นนี้มาใหญ่แท้อาจารย์
อ๋อต้นนี้หนามดำดูต้นดูต้นที่ปูดูไม่เป็นเชื้อรา
ใบเบยโอ้โหอุดมสมบูรณ์นะ อืม โอ้ดูต้นนี้ต้น
อ่าสะอาดกิ๊กเลย
ต้นสะอาดกิ๊กเลยเนี่ยนะ
อือฮึ
ผมไปสวนอื่นเขียวปัดเลยมีแต่ตะไคร่ขี้เคออะไรดำเหมือนเหมือนขี้ไข่อะ
เขียว เออ
แต่อันนี้โอ้โหลูบไปนี่ลื่นเลย
<laughs> เออถ้าผิวสาวๆแบบนี้เป็นไงสีชมพูเลยดูนะ
นะ โอ้โห ครับโอ้โหสุดยอดอาจารย์
นี่ผิวสีชมพูเห็นไหม
นะเออเนี่ยมันมันสะอาดสะอ้านเพราะว่า
<laughs> เออ
ไอ้ลาดีจุลินทรีย์ดีมันไปย่อยนะอาจารย์
ต้น ต้นนี้เป็น
ต้นนี้อะไรอาจารย์
ผมว่าเป็นก้านยาวนะ
นี่นะก้านยาวนะอาจารย์
ครับ ครับต้นนี้ก้านยาว
แล้วอาจารย์ปลูกห่างมันไม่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 ฉี่เลยอาจารย์
<laughs> ไม่เป็นไรครับเราต้องทำให้เหมือนชาวบ้านดิปู เราไม่ใช้สารเคมีดินมันดีไง
อ๋อ อ๋อ
ดินเป็นอนุภาค
ไม่ อาจารย์ใช้
อ่าฮะ เออเราดูแล
แร่ธาตุวิตามิน
เราดูแลแบบสารอาหารให้กับจุลินทรีย์ทางดินไง
อ๋อครับครับ
คือใส่ตัวดีเข้าไปเนี่ยตัวดีมันก็จะปรุงไอ้ตัวนี้นึกก็จะตายแล้วพวงอันนี้ก้านยาวเอ้ยไม่ใช่ชะนีไข่
ครับ เนี่ยนะ นี่ก้านยาว ชะนีไข่
อ่าอันนี้พวงมณี
อืม
นี่ปูนี่พวงมณี
นี่คือพวงมณี
อ่าฮะพวงมณี
อื มพวงมณีก็อร่อยนะอาจารย์ที่เราไปกินที่ระยองที่จันทร์นะ
พวงมณี โอ้โหอร่อย ใช่พวงมณีนี่นี้
อืม
นู่นอะไรเนาะปูรู้ไหมเนี่ย
อะไรต้นอะไรอาจารย์
ลำไยคริสตัล
อ๋อคิดตันเหรอ
มีสามสีอ่า
อ๋อคิดตันอาจารย์
มีสามสี
โอ้อาจารย์มืดฟ้ามัวดีเลยฝนลงเม็ดแล้วเนี่ยอาจารย์
โอ้โห นู่นนู่น
ไอ้นี่น้อยนาเหรอ
ไอ้นี้น้อยนาของท่านวินัยผอวินัย
โอ้โห โอ้โหลูกเป็นกิโลดิ
โอ้โหยังยัง
งวดที่ก่อนนี้เอาไปสำนักงานใหญ่อาจารย์ลูกเป็นกิโลเลยผม
โอ้ เนี่ยแต่งแล้วมันเริ่มออกดอกแล้ว
ผมยังสั่งมาปลูกเลยที่บ้านนะ
เนี่ยดอกออกแล้ว
ครับอาจารย์ต้นใหญ่พันปักช่องไง
อ่าเพชรปักช่อง
เออเพชรปากช่องเขาดังอยู่แล้วอาจารย์
นี่มีดอกแล้ว
เออเพชรปากช่องเขาดัง
ทำดอกหน่อยแต่งสาวหน่อย
เออยังนึกถึงวินัยวันนั้นเอามาลูกเริ่มเทิมอืม
อ่าฮะ
อาจารย์แล้วแล้วนี่พันธุ์อะไรอาจารย์
อันนี้อะไรหนามดำ
โอ้อาจารย์หนามดำอาจารย์ปลูกเยอะอย่างหลายต้นยัง
อ๋อเนี่ยเต็มนี่แหละ
อ๋อเต็มนี่เลยเหรออ๋อ
ใช่แต่แปลงนู้นแปลงนู้นไอ้หมอน
อ๋อแปลงนู้นเหมาะใช่ไหม
ครับ
อืม
อันนี้ต้นนี้ หลงลับแล นี่
นี่หลงลับแล
นึกก็จะไม่รอดเนี่ยใบมันเล็กๆเห็นไหมปู
ไอ้อันนี้เขาเรียกหลงลับแลมาจากอุตรดิตถ์ใช่ไหม
อ่าหลงลับแล ใช่ครับ
อ๋อทุเรียนดังนี่
ที่มีหลินมีหลง
ครับอุตรดิตถ์เจ้าทุเรียนเขาดังนี่
นะฮะ ทำท่าจะตายแต่ไม่ตายปูเพราะดินมันดีไง
อื มอาจารย์ทำไมต้นนี้มันแตกเนี่ยอาจารย์
อ๋อมันจะมันมันจะขยายไง
เนี่ยนะ
ครับ
โอ้โหสวยว่ะ
ลายลายแบบนี้เลย้ตุ๊ก <laughs> เนี่ยมันพอมันน้ำมันร่อนเปลือกออกมาไงมันจะขยายเบ่งขยาย
โอ สวยสวยสวย อ๋อ ครับครับโอ้สวยสวยสวยแต่ต้นจานสะอาดทุกต้นเลยนะลายยังกับงูเลยเนี่ยอาจารย์
มันจะโตไง อือฮึ
ลายลายลายเนี่ยอืมมันนี่กับไอ้นี่เลยอ่ะ
เอาสวยนะอืม เนี่ยต้นสวย
เนี่ยโอ้สะอาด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 
อ่าฮะ ดูสี่ต้น
อืม ครับสะอาดสะอ้านดี
ไม่มีลาดำมากุนไม่มีลาตัวไม่ดีอะปูนะ
ครับ อืมครับสะอาดสะอ้านโอ้โหจานตัดหญ้าเลี่ยมเลยป๊าดเลยดูดินะ
อือฮึ อือฮึ <laughs> ใช้ เอ็น วี ปู อือฮึนี่นี่ทุเรียนบ้านปูทุเรียนบ้าน
สุดยอดสุดยอด อันนี้ทุเรียนบ้านคืออะไรทุเรียนบ้าน
ใช่ <laughs> ทุเรียนบ้านก็คือกินเม็ด ในกลุ่มเราเนี่ยแหละ
อ๋อแล้วเอามาโยนมันขึ้นเอง
อ่าตอนนั้นไปทำที่จันทบุรีไง
อ๋อ
กินแล้วก็วาง
นี่มันมีสองต้นเลยอาจารย์
อ่าก็ปลูกไอ้ทุเรียนเม็ดถุง
ใช่ป่ะ อ๋อสองต้นแล้วนี่ฮะไปตัดมันโดนเนี่ย
มันก็เลย เออโดนประจำปู
อ๋อ
อืมผมชอบแบบนี้แหละอือฮึอันนู้นก็ทุเรียนบ้าน
อ๋ออ๋ออ๋อ อืม
อ่าต้นนี้เนี่ย
แม่มันสมบูรณ์ทุกต้นเลยอาจารย์ฮะมันสวยทุกต้นเลย
ต้นนี้พวงพวงมณี
ครับ
อ่า
มันอุดมสมบูรณ์
ทำท่าจะไม่รอดเนี่ยแถวเนี้ย
อืม
อันนี้ต้นนี้ผมก็เลยจะดูต้นว่าเออเราไปตัดรากมันปูเนี่ย
เนี่ยนะ
นี่ไง
อ๋อเนี่ยอาจารย์ไปตัดรากมันเลย
พอตัดรากทีมก็ชะงักทีนึงเนี่ยรากมันลอยขึ้นอย่างเงี้ย
อ๋อรากมันลอยขึ้นมาข้างบนนี่
อ่าใช่
ถ้ามันอักเสบดีอาจารย์ไปโดนแผลมันนะ
ใช่เนี่ยเนี่ยตัดมันเห็นไหม
เออเออนั่นถลอกเลยเนี่ย
เนี่ยเนี่ยแบบเนี้ย ถลอกหมดเลยเห็นไหมเนี่ยเป็นแผลหมด
เออ นั่นน่ะมันเลยน้อยใจไง
อืม <laughs> มันก็เลยเป็นแบบนี้แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมาสร้างใหม่
เออ ครับ ใช่ใช่อาหารดีใช่ไหมอาจารย์จุลินทรีย์น้ำดีแร่ธาตุวิตามินกรดอะมิโนครบโปรตีนครบ
อ่าฮะ ใช่ อือฮึ อันนี้อะโวคาโด
โอ้เนี่ยอะโวคาโดเลย
อ่าแต่แปลงนี้แปลงนี้นี่เป็นหมอนทั้งหมด
อืม เนี่ยอ๋อนี่หมอนทั้งหมดเลย
อ่าแปดสิบต้น ในหมอนทั้งหมดเลย
อืม
อ่าเริ่มงามแล้ว
ครับครับนี่ประมาณกี่ปีครับอาจารย์
อันนี้สี่ปีครับปูครับสี่ปีพอดีเลย
สี่ปีนะ โอ้โห ก็อุดมสมบูรณ์นะอาจารย์
อืมนี่เราไม่ใส่ปุ๋ยเม็ดนะถ้าเราใส่ปุ๋ยเม็ดเนี่ย
อืม
มันก็จะงามแบบปุ๋ยเม็ด
อืม
แต่เราใส่ไปเนี่ยเรารู้ว่าเดี๋ยวทุเรียนในระยะยาว พอมันโตเนี่ยมันต้องต้นใหญ่มันเหมือนคนนะต้องการอาหารเยอะ
อืม อืม
แต่รากมันน้อยเพราะดินมันแน่น
อื
นะปุ๋ยน้ำมันเนี่ยมันทำให้ดินแน่น
ม ครับครับครับ
อ่าฮะพอดินแน่นเนี่ยปุ๊บเนี่ยรากการจะ
พอดินแน่น รากไม่เดินรากน้อย
รากเจริญเติบโตมันก็จะน้อย
อืม
มันไปไม่ได้ไง
ถูกถูกอาจารย์
อ่าเราก็เลยรู้เข้าใจมันแล้วก็เออทำใจมันโตช้าหน่อย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เพราะว่า ผมก็ฟังมาอาจารย์ไอ้ไอ้ดินแน่นเนี่ยรากมันไม่เดินยิ่งใช้ปุ๋ยน้ำมันด้วยยิ่งไม่เดิน
ครับ
แต่ถ้าใช้อินทรีย์ชีวภาพที่อาจารย์ใช้สารสกัดนะอินทรีย์วัตถุเยอะเนี่ยรากมันไปถึงไหนถึงกันมันจะเดิน
ใช่รากมันเป็นอนุภาคไงดินเป็นเล็กๆ
ใช่ถึงไหนถึงกันจะไปแบบไม่มีที่สิ้นสุดแต่ถ้ามีเคมีหรือสาร
เล็กๆเล็กๆอือฮึ
อ่าปุ๋ยเคมีมาบล็อกปุ๊บเนี่ยจบเลยมันไม่ไปเพราะถ้าดินเป็นกรดด้วยยิ่งไม่ไปใหญ่เลย
ครับผม ครับผมอ่าโอเคเก้านาทีแล้วปู
นะเพราะดินมันแน่น โอเค
ครับสวัสดีครับปู
ครับผมอาจารย์หวัดดีขอบคุณอาจารย์มากมากครับขอบคุณขอบคุณ
ครับครับ
thank you thank you หวัดดี